สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้อยู่ในช่องกำปั่นสตอรี่อีกแล้ว
ช่อง
วันนี้ พ่อก้อยกำปั่นกับแม่ปิง ได้ผ่านมาแถวปทุมนะ ก็เลยมาที่นี่ Prem Cafe in the Garden นี่เขาบอกว่าต้นไม้เยอะมากๆ แล้วก็สวยมากๆที่นี่ลองไปดูกัน
ว้ายต้นไม้ธรรมชาติ ต้นไม้ธรรมชาติ ว้าวสวยมากเลยอะ
โอ้โห มีรถโฟล์กเก่าด้วยดูสิ โอ้ สุดยอด รถโฟล์กเต่า โอ้โห แต่สนิมกังมากเลยกำปั่นดูสิ เลยมาตกแต่งเป็นแบบว่าสวนเก่าๆเลย นี่ โอ้โห
ข้างหน้าไปดูกันเถอะ
ว้าย อ๋อ ห้องน้ำอยู่ตรงนู้นนะ นู่นห้องน้ำ ข้างนอกก็มีโซนนั่งด้วยนะ แบบว่าร่มรื่นธรรมชาติมาก โอ้ ดอกไม้เต็มเลย โอ้ ตรงนี้ก็มีด้วยบริเวณให้นั่ง
ไม้ลงมาด้วยอ่ะ มีกิ่งไม้ลงมาด้วย
อืม รากไม้ โอ้ ตรงนี้เขาก็ตกแต่งเป็นแบบว่า วินเทจ วินเทจอ่ะ ดูสิ สวยมากเลยอ่ะ ตกแต่งแนววินเทจนะ นี่มีบ้านนกด้วย
บ้าน สงสัยเขาจะเลี้ยงเลี้ยงน ให้ป้าไปดูตรงนู้นสิมีบ้านอะไร
อันนั้นเป็นอันนั้นห้องน้ำลูก
เหมือนป่าเลย นี่ไงห้องน้ำ
นี่มีป้าย สวยงามอ้าว มาแล้ว อยู่ข้างหลัง โอ้นี่ตกแต่งบ้านเก่าด้วยนะ โอ้โหอยากมีบ้านแบบนี้จัง <laughs> ชิลทั้งวันโอ้โหดูประตู โอ้ดูดิเขาตกแต่งแบบว่าเรียบง่ายแต่มีสไตล์นะ โอ้ต้นไม้ใหญ่มาก ต้นไม้ใหญ่มาก โอ้มีที่แบบนี้สุดๆเลยอะ โอ้นี่ มีที่ริมน้ำไม่ก็มีชิงช้าให้เล่นด้วยนะน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อพาลงไปนะอย่าเพิ่งเดินลงไปเองนะ โอ้ นี่พื้นที่เขามีริมแม่น้ำด้วยนะอันนี้แม่น้ำอะไรก็ไม่รู้นะ พ่อก้อยก็ ไม่ได้ดูด้วยนะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับผมว่าคาเฟ่ที่นี่อยู่ แถวไหนนะแล้วเพื่อนๆสนใจสวยงามมากๆก็ มาได้นะ
ช่วยด้วย
ช่วยด้วยอะไรอ่ะมีน้ำด้วยโหน้ำไหลด้วย
ด้วยช่วยฉันด้วย
<laughs> โอ้ยโดนขังโกงไม่ใช่แล้ว โอ้มีทางเดินลงไปด้วยดูสิ สวยมากๆเลยอ่ะบรรยากาศดีมาก เออนั่งเล่นงั้นก่อนโอ้โหดีเลย โอ้โหต้นไม้ต้นใหญ่มากแล้วก็ร่มรื่นมากๆนะครับเพื่อนๆมีชิงช้ายักษ์ด้วยโอ้โหกระปั่นเลยแล้วว้าว
สวยอ่ะที่เนี่ยบรรยากาศดีมากเลย
สวยไหม อากาศดีมากเลยไหม
ว้าว
โอ้โหนี่มีของเล่นเพลย์กราวเด็กเล่นด้วยนะนี่ ทดสอบคนแรกครับว่าจะเล่นได้ไหมโอ้โห แบบเก่ามาก <laughs> ลองดูนะ แบบงานวินเทจลงมาเลย นี่สองสาม โอ้ยเจ็บเลยเจ็บไหม
โอ้ไม่มา
โอ้ my god ไม่เอาดีกว่า
ไม่เอาดีกว่าเล่นอะไร
ไหน โอ้โหสนุก เด็กๆ โอ้ ตรงนี้เขามีบริเวณแบบว่า บ้านไก่ด้วยนะ แล้วก็มีเต่าด้วยกำปั่นมีเต่าด้วย ตาล ตามมาดูเต่าเร็ว โอ้เต่ากำลังกินกันอยู่เลย เต่ากำลังกินอาหารกันอยู่เลยแงบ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  อร่อยเลยครับ นี่เราขึ้นไปดูสิ นี่ไงเดินดูเต่าตรงนี้ได้โอ้โห แล้วก็ข้างล่างก็โหเขาเลี้ยงอะไรเนี่ยตัวเนี้ย มีตัวอะไรอยู่โอ้หมูป่า โอ้มีหมูป่าด้วยกำปั่น เราขึ้นไปดูหมูป่ากันเถอะ
ไป
โอ้โหมีไก่ด้วย โอ้โหหมูป่าตัวใหญ่มาก กำลังนอนพักกันอย่างสบายใจเฉิบเลยนะ
เฮ้ยไก่
โอ้หมูป่า มีเป็ดด้วยนี่เป็ด แล้วก็ไก่
ลูกเต่าอยู่ข้างล่างพ่อ
ฮะ
ไอตัวอะไรอะลูกเต่าเหรอ
ขี้
ที่
<laughs>
เต่า
โอ้โหเต่ากำลังกินอย่างอร่อยอร่อยเลยนะครับ
เต่าขี้เต่า
อืมตรงนี้ก็เป็นบริเวณนั่งนะ นี่ดาราของเรานี่หมูป่ามีไก่
เป็ด
เปรมฟาร์มคาเฟ่นี่ โอ้โหที่นี่แบบว่า น่ารักมาก
เขาทาสีเนี่ย
โอ้โหตอนนี้เรากำลังอยู่บนเรือที่มีกัปตันเป็นผู้หญิงนะครับผม เฮ้ยมันทะเลาะกันนะนะ อย่าทะเลาะกันสิเพื่อน อยู่ด้วยกันก็อย่าทะเลาะกันสิอยู่กินก็แบบว่าโอ้โหอ้วนตับเลย เอ้ยฉันจะขอนอนข้างในหน่อยฉันอยากนอนข้างใน ไอ้ตัวนั้นบอกอย่ามานอนฉันเลยโอ้โหที่นอนแกก็เยอะแยะตัวแกก็ใหญ่มากแล้วจะมาแย่งฉันนอนอีก
ขี้มันอยู่ไหนอะขี้มันอะ
อ้าวเมื่อกี้กัปตันกำลังขับเรืออยู่ใช่ไหม
ใช่ไอเรือล่มแล้ว
เอ้ยขับดีๆระวังเรือล่มนะโอ้
ไม่มีที่ชูดบาทด้วย
เฮ้ยโอ้โหจริงด้วย ลงได้ไหมมาเดี๋ยวพ่อช่วย โอ้นี่กอไผ่ใหญ่มาก ขับไปไหนอ่ะโอ้ยมีสวนเนี่ยเหรอ สวนพืชผัก โอ้โหมีน้ำไหลเป็นริมธารแบบนี้ดูแบบธรรมชาติมากเลย โอ้โหริมน้ำบรรยากาศดีมากโหดูต้นบอนดิต้นใหญ่มาก สูงเกือบห้าเมตรเลยนะโอ้โห นี่มันเป็นบอนบอนป่านะบอนกระดาษเหรอไม่ใช่บอน
บอลยักษ์ไม่ใช่เหรอ
บอนยักษ์นะต้นใหญ่มาก แล้วปลูกแบบธรรมชาติริมคลองนะโหต้นใหญ่มากๆเพื่อนๆดูสิ สูงเกือบห้าเมตรเลยน่ะ
ห้าเมตร
เออโห นี่ต้นหญ้า เฮ้ย นี่มันหญ้าด่างนี่ เออนี่หญ้าสีธรรมดานะแต่นี่ต้นต้นนี้มันต้นด่างนะหายากนะเนี่ย หญ้าคาด่างนะครับโอ้โห ไปเลย เอาละนี่เรามาถึงริมน้ำนี่กระไปกำลังจะให้อาหารปลาดูสิในคลองจะมีปลาไหมโยนไปเลย มีไหม เอาไม่มีปลามากินสักตัวเลยเอ้ย มีแล้วมีแล้วเฮ้ย แต่มองไม่เห็นตัวมันเลยอ่ะ กระปัดลองตักเข้าไปอีกสิ ตักอีกสิ